สาวให้นมลูกโดนไอ้หื่นบุกล็อกคอ สู้สุดชีวิตเตะผ่าหมาก วันนี้ค่ะ 4 สิงหาคม นางสาวอรวรรณอายุ 22 ปี ชาวอำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ร้องเรียนว่าเมื่อค่ำวันที่ 31 กรกฎาคม ขณะที่ตนกำลังนั่งให้นมลูกชายวัยขวบเศษ อยู่ในบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้2ชั้น จู่ๆค่ะ ไฟ2ดวงที่เปิดไว้ในห้องทยอยดับทีละดวง จึงเงยหน้าขึ้นมามอง ทันใดนั้นตัวเองถูกล็อกคอจากด้านหลัง จึงรู้ว่ามีคนร้ายบุกเข้ามาในบ้าน และคนร้ายก็พูดข่มขู่ว่าอย่าเสียงดังไม่งั้นจะฆ่าให้ตาย จากนั้นค่ะก็ลากตนมาที่ประตูแล้วกดหน้าใส่ตะกร้าผ้า ซึ่งตนพยายามดิ้นรนต่อสู้ขัดขืน แต่คนร้ายยิ่งออกแรงปิดปากปิดจมูกแรงขึ้นแล้วลากออกมาด้านนอก ถูกผลักให้นอนหงาย โดยตนยังคงต่อสู้ขัดขืนจนจะขาดใจ เพราะได้ยินเสียงลูกน้อยส่งเสียงร้องไห้อยู่ด้านใน จึงรวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย ใช้มือหยิกที่ปากจมูกของคนร้าย และใช้เท้าเตะผ่าหมากอย่างแรง จนคนร้ายได้รับบาดเจ็บโดดหน้าต่างหนีไป ซึ่งขณะเกิดเหตุค่ะตนจำเสียงของคนร้ายได้ และรู้จักชื่อด้วยว่าเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน ตนพยุงร่างเดินมาเปิดประตูร้องบอกลุงข้างบ้านเพื่อขอความช่วยเหลือ ด้านลุงแดงข้างบ้านค่ะก็เลยโทรหานางสมัยแม่ของนางสาวอรวรรณเพื่อแจ้งความกับร้อยตำรวจโทวิโรจน์เผือดจันทึกร้อยเวรสอบสวนสภ.วังตะเคียน แต่คดีก็ยังไม่คืบหน้าค่ะ